โคขุนไทยวากิว การันตีด้วยความนุ่ม ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ น้ำซอสเกรวี่พริกไทยดำก็มีความเผ็ดเข้าคู่กับสเต็กของเราได้ดีเลยนะคะ เชฟน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะกันจะมาพาทำสเต็กแบบง่ายๆค่ะ ง่ายแบบใครทำก็ได้ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำสเต็กนะคะ เราก็จะเริ่มที่เนื้อสเต็กเลยนะคะ กันก็จะขอแนะนำนะคะ สันแหลมไทยวากิวสเต็กของ Pro Butcher นะคะ ซึ่งเป็นโคขุนไทยวากิว การันตีด้วยความนุ่ม ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ โดยมี Marbling Score นะคะ MS 5 บวกเลยค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้นะคะว่าจะมีไขมันแทรกตามเนื้อเลยค่ะ เอกลักษณ์นี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับการทำสเต็กค่ะ พอเราได้เนื้อแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงนะคะพริกไทยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อของเรานะคะคุณภาพดีแล้วนะคะ เราแค่โรยเกลือพริกไทยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำมาย่างนะคะ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ เราก็จะใส่เนื้อลงไป วิธีการย่างเนื้อให้สุกนะคะ เราก็ต้องใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันขึ้นสีนะคะ วิธีดูเนื้อสุกนะคะ ก็คือใช้มือของเราเนี่ยค่ะ เทียบกับเนื้อของเนื้อวัวนะคะ ซึ่งถ้าเราจิ้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็เท่ากับว่านี่นะคะ เนื้อสัตว์เป็นแบบดิบนะคะ หรือว่า raw นั่นเองนะคะ ถ้าเราเอานิ้วโป้แตะกับนิ้วชี้นะคะ ก็จะเป็น rare นะคะ ถัดมาเป็นนิ้วกลางค่ะ ตัวนี้ก็คือ medium rare นะคะ ส่วนถ้าเป็นนิ้วนางค่ะ ก็จะเป็น medium นะคะ ส่วนถ้าเป็นนิ้วก้อยค่ะ จะค่อนข้างแข็งนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือ well done ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมีเทคนิคนะคะ ให้มีความหอมมากยิ่งขึ้น เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเนยนะคะ เราก็จะตักเนยนะคะราดขึ้นไปบนเนื้อนะคะ ให้ตัวเนื้อนะคะ ชุ่มไปด้วยเนยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของสมุนไพรที่เราใช้ด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักเนื้อไปพักไว้นะคะ เมื่อกี้เราทำสเต็กเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เสร็จค่ะ กันขอแนะนำนะคะ น้ำซอสเกรวี่พริกไทยดำว่าตัวนี้นะคะก็มีความเผ็ดนะคะ แซ่บนะคะ แล้วก็จะเข้าคู่กับสเต็กของเราได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็แค่อุ่นง่ายๆค่ะ รอซอสเดือดปั๊บก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสเต็กไทยวากิวค่ะ หอมแล้วก็น่ารับประทานมากๆค่ะ จานนี้นะคะก็คือช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับร้านอาหารเวลาเราทำขายได้ด้วยนะคะ